Z Edition สีดำนะคะ คันนี้ Toyota Revo 2.4e นะคะ ราคา 499,000 ที่สำคัญเลขไมล์แค่ 20,000 กว่าโลนะคะอ่ะมาดูกันได้เลยนะคะ ด้านหน้านะคะ ไฟเป็นฮาโลเจนนะคะ กลางคืนสว่างนะคะ ด้านหน้าจะดีไซน์โทนดำตัดขับโครเมียมนะคะดุดันนะคะ นี่นะคะ กลางคืนไฟสว่างมากนะคะ เป็นล้อเดิมของ Toyota มีดิสเบรกให้ด้วยนะคะ ไฟเลี้ยวตรงกระจกมีให้นะคะ คันนี้มีคิ้วกันสาดมาให้เรียบร้อยแล้วติดมาจากโรงงานนะคะ ลูกค้าไม่ต้องไปติดเพิ่ม นี่สติกเกอร์ Z Edition นะคะ ด้านหลังมีบันไดขึ้นลงให้นะคะ ไฟท้ายนี่นะคะ สว่างนะคะ มีไฟเบรกเป็น LED นะคะ อ่ะติด liner มาให้แล้วนะคะ ตรงกระบะด้านหลัง เดี๋ยวเราล้างทำความสะอาดให้อีกรอบนะคะ นี่นะคะ เป็นตัวเตี้ยนะคะ 4 ประตูนะคะ มาต่อกันที่ด้านหลังค่ะ นี่ค่ะ ภายในนะคะเป็นเบาะผ้านี่นะคะใหม่เอี่ยมเลยนะคะ ภายในกว้างมีที่พักแขนที่วางแก้วน้ำนะคะ แอร์ทั่วถึงภายในรถนะคะ มาดูฝั่งคนขับกันบ้างค่ะ นี่ค่ะ เป็นตะเข็บขาวนะคะ เป็นเบาะสีดำภายในเป็นโทนดำเกียร์ธรรมดา เป็นจอ Android นะคะ นี่เลขไมล์แค่ 20,000 กว่าโลเองนะคะ การันตีไมล์แท้แน่นอนนะคะ ตรวจสอบได้เลย อ่ะท่านใดหาอยู่นะคะ ปี 2023 นะคะ ได้รถปีใหม่นะคะ ทางเรากล้าการันตีไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมอย่างแน่นอนนะคะ ราคา 499,000 ท่านใดสนใจรีบติดต่อกันเข้ามาได้เลยที่เต็นท์รถยนต์แพนด้าสปีดค่ะ